เอาดูหัน จุดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแน่ จุดติดอยู่บ่ ลงพักยังอันนี้นะ
ต้นน้ำมะเขือ
ตัวนี้มะเขือ สิได้กินอยู่บ่เบิ่งนั้นพักคือเวนแต่เนะแท้นี่
ไว้หวาน
เฮาก็ยังว่าอยู่ ยังว่าเจ้าของว่าสิได้กินอยู่บ่ ผุนสาดเอ้ยว่าอยู่คือบ่เก็บไว้สาดนะ ไว้ให้ลูกนั่ง เออมันไม่สิเขาเจ้าคอยเคี่ยวเธอจูเธอน้อยเอา คือกระป๋องนี่ก็แยกไว้ต่างหาก ขายแต่กระป๋อง อืม เพื่อสิได้เงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือสิได้หมู่เอ้ยตัวทำมาหากินเองเฮานี่ เพื่อสิได้เงินมานี่กองกระดาษมันเปียกสินี่เจ้าก็บ่เก็บไว้นำหมู่มัน หืมบัดนี้เสียงแน่นแน่นแม่นมากเว้ยพี่น้องเอ้ย โดยอ่ากราบสบายดี สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุสุสุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับซ่องสะบุญบ้านนาอีกแล้วเด้อว่าแม่น้องน้ำผิงตาตีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะ มาพบมาพ่อในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งสะบุญเนาะกับ เอฟ ซี เพิ่นว่า เป็นจังได้สะบุญน้องโมเพิ่นนะ เป็นไปมาจังใด ปลูกผักปลูกหญ้าดำเนินการฮอดขั้นใดแล้ว ก็ยังบ่ฮู้พ่อพี่น้องบ่ได้เข้ามาหาน้องเพิ่นสองมื้อเนาะนี่เป็นมื้อที่สองโดยจะได้ให้เห็นน้องเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นตำตำตั้มอยู่ในตอนนี้ โอ้โธ่เนาะ เอาเป็นจังใดก็เข้าไปเบิ่งนำกันน้องเพิ่นเฮ็ดสวนผักสวนหญ้าต่อบ่หรือว่าน้องเพิ่นหญ้าแล้วเนาะ โดยก็มีเพิ่นคนหนึ่งเพิ่นโทรมาว่าโอ้น้องโมได้เงินแล้วเพิ่นก็สิหยุดแดะว่าเฮ็ดตอนที่บ่บ่มีเงินหั้นแหละเนาะเพิ่นก็เว้าให้พี่น้องเอ้ยก็แม่นความเพิ่นถ้าว่าน้องน้องเพิ่นหยุดดีๆถ้าว่าน้องเพิ่นเฮ็ดอยู่กะถ้าว่าคนเฮาต้องให้เป็นกำลังใจกันแน่เนาะ ถ้าบ่ความกำลังใจมันก็บ่มีแรงสู้ต่อให้พี่น้องเอ้ยโดย อ่ะนั่นใดก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะเบิ่งนำกันก่อนบัดนี้โดย อืม จักสิให้ว่าจังใดเนาะอยู่สองคนแม่ลูกเว้ยพี่น้องเอ้ย อ้าวโธ่ เฮ็ดหยังกรองกองเพ่งอยู่กินนี่ ฮะ เฮ็ดหยังกินนี่ ฮะ มัดแก๊ส โอ้นอนบ่แล้วนะ สบายดี เอ้า ก็นอนคำแทะ เป็นได้คือเมื่อยแท้เฮาฮะ ไปไปปล่อยลูกนอนมาพี่เฮา เห็น โอ้โอ้ก็จังว่าเรานั่นแหละบ่ได้เอาเสือกสอดอยู่พื้นนั่นเนาะโอ้นี่ซ้ำ งิ่งหึมแล้ว อืมมัดหยังก็มัดแก๊ส
โดยเสือกบ่พอ
เสือกบ่พอซ้ำ
โดย
ไม่ต่อนี่
มันบ่พอ
โอ้ ตกใจว่าคิดว่าตีนรถแตกโอ้โมมันยังอะนะ ฮะ
มัน
เออใครอยู่ตกใจคิดว่าตีนรถแตกคิดว่า
หอด
อืมหาใช่มาแต่ใช้นี่คือว่าเมื่อยแฮะ
เก็บกระดาษเก็บกระดาษ
เก็บกระดาษมา
โดย
โอ
เต็มรถเลย
้ ใช้เก็บมาบ่นี่ นี่
โดยได้มันก็ได้ช่องมัดอยู่ใน
มาใช้สองมัดได้ อืมอันนี้คือมื้อเดียวมันมื้อนี้บ่นี่
โดย
โอ
ตัวมัด้แล้วเอาเขาแล้ว
ตัวมัดได้เอาเข้าเลย แล้วเจ้าชิมัดแบบมึงรู้ไปเบิ่งดูค่ะ ให้เบิ่งในมัดแบบไรจังเอาไปติดขายนี่ มัดอารมณ์เจ็บๆบ่
โดย
อืม อืมอืมอืมนี่คือที่ปกไว้นะ
ปูนของหนูเปีย
เอาปูน้องเตี้ยเราฝากไว้บ่
โดย
อืมเดี๋ยวของเจ้านี่ชิมัดไว้แบบนี้
โดย
เอาจะได้สองมัด สลังไฟเห็นยังสันนี่
บ่อันนี้บ่ได้ดังไฟ
เอาเครือทานให้เต็มตะมอมแทะ
อันน่ะเอา เอากระสอบใส่ขี้เหนียวเลย
โอ้จะเอากระสอบใส่ขี้เหงื่อ ยังมาจะใช้นี่
เพิ่นเอาให้
แพ้ให้
อันน่ะเฮาลงไปเก็บแก๊สอยู่ข้างห้านเพิ่นแล้วเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นเก็บให้
อ
เก็บืแก๊สให้
ม อันนึกว่ากล้องกระดาษนี่บ่
โดย
คำว่าแก๊สเดี๋ยวคิดว่าแก๊สหลังวันไฟตลอดได้แก๊สแก๊สหัวเนาะ โอ้เป็นได้ส่วนพักทุนหยาได้เฮ็ดอยู่บ่
ก็อันนั้นหวานแล้ว
หึ
หวานแล้ว
ว่านได้
โดย
เอาซื้อในยังมาว่านนะเบิ่งดูค่ะ นี่ตอนนั้นแหละนี่หมูเคลียร์จะจูดเบิ่งให้เอ้ยเบิ่งนี่ เคลียร์ขี้เหงื่อไปไกลๆสายยางแล้วก็จูดให้เอ้ยเบิ่งในยางน่ะหน่อย
โอเค
มือเคลียร์มาพี่แล้วมุมทั้งพี่ทั้ง ทั้งอันนี้พี่หรือว่าจูดหันจูดเธอหน่อยเอาก็ได้ เออดึงสายยางมา จูดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแน่ เอฟ ซี เพิ่นยังขอมาอยากให้น้องมูฝาทางหันกระทางมันบ่มีใช่หรอบ่จะก็บ่เก็บไว้ฝามันน่ะ ไปขังนู่นขังนี่ เออตัวใดเฮาใช้ได้เฮาก็เก็บไว้ ผู้เพิ่นดูกกับจิจูดบาดนี่คือ อืม เอาดูหัน จุดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแน่ จุดติดอยู่บ่ ลงพักยังอันนี้นะ
ต้นน้ำมะเขือ
ตัวนี้มะเขือ สิได้กินอยู่บ่เบิ่งนั้นพักคือเวนแต่เนะแท้นี่
ข้าก็ยังหวาน
เฮาก็ยังว่าอยู่ ยังว่าเจ้าของว่าสิได้กินอยู่บ่ ผุนสาดเอ้ยว่าอยู่คือบ่เก็บไว้สาดนะ ไว้ให้ลูกนั่ง เออมันแบบสิเขาเจ้าคอยเคี่ยวเธอจูเธอน้อยเอา อืม บันหน้าเพิดลูกหันใส่กระสอบเอาเด้อบ่อย่าไปจูดเด้อ จะไปที่มองที่ว่าเพิ่นรับถิ่มขยะนั่น นี่คนดอกขวดน้ำไปสิหม้อนี่เฮาบ่ได้ใช้เนี่ยเฮาล้างกวบไว้หม้อนี่ สิได้อยู่บ่บัดนี้ ลองเบิ่งให้พี่น้องเลย เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาอยู่เนาะอยากให้น้องโมจุดขยะให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า อืม เฮ็ดเอาแล้วโมยขี้เหนียวขี้หยังเพิ่นซันบักงามหนึ่งเพิ่นงามมีขี้เหนียวลายก็บ่เป็นแต่เบิ่งได้เฮือนนี่ อืมบัดมือเจ้าของเพิ่นแฮงนั่นเนาะ เนี่ยเข้าซ้ำ โอ้ย เออยังดีว่าล้างถ้วยกวบไว้ ลองเบิ่งลองเบิ่ง อืมทงดอกทงยางนี่ทำไปจุน้ำมันแดด อืม ไหนอยู่บ่เฮ้ย <laughs> อืม ก็ลงกระขาดแล้วก็ลงช่วยเขาอ่ะ ลองเบิ่งน้ำกัน สิรอดอยู่บ่หลังไฟบ่นี้ เพราะว่าป้าลุงเพิ่นก็ขอมาเพื่อพี่น้องเอ้ยอยากให้น้องโมทำความสะอาดจูดขี้เหงื่อหลังบ้านเนาะ พอมันแดดก็เคลียร์มันแห้งจูดไปเทินนิดเทินหน่อยมันก็เบิดเอง อืม อืมคนดอกคนน้ำนี่ใช่นี่ จะให้มันติดก่อนจังใช่ ติดได้บ่ ใช่ อืม บ่มีอันนั้นบ่บ่บ่มีหยังก็เพิ่นเอิ้นนะ หยังเพิ่นก็เพราะอันนั้นนะก็หญ้านะเอิ้นหยัง คาดบ่เออคาด อ้าวตื่นเลย เวลาแม่เฮ็ดเวียกนั่นนึงก็ตื่นรถนั่นก็ยันแต่แม่เฮ็ดเวียก กกงูนะหมูแล่นแล่น อืม นะติดแล้วติดแล้ว มาเบิ่งสิหน่อยให้น้องโมมาเคลียร์ อืมตื่นแล้วโห อ่ะให้น้ำมุนนอนก่อนสิหน่อยเนาะ มาเบิ่งเลยพี่น้องเลย เนี่ยยันแต่ปลั๊กไฟนี่แล้ว เสียบปลั๊กไฟนี่มาจาก เพื่อน แต่ว่ายังดีเพิ่นถอดปลั๊กไว้เนาะ อืม แต่ว่าสิเสียบไรเดี๋ยวจะเอานั่นใส่ อืม ติดแล้วติดแล้วไฟบัดนี้ อืม เดี๋ยวก็ น้องเตี้ยมาตั้งคู่กันได้นี่คือว่ามีข่าวดีเลยน้องเตี้ยกะ คือทางหมอแสนแจ้งว่ามืออันเก้าค่ำ ถือมือเดียวกันกับขึ้นบ้านน้องมวยเลย อืม เอาทรงเดียวกับเพื่อนน้องโมกับน้องเตี้ย อืม จะทรงประมาณนี้เนาะ เตี้ยก็ได้เสาแห่ทรายมาได้ ปูนก็ได้ได้มาฝากอยู่เพื่อนน้องโม หายงอแงได้แม่เฮ็ดเวียกได้หนึ่งบ่ได้รถน้ำมุนนี่ ทรงแบบเย็นสบายทรงโบราณ โอ้เนาะแห่ทรายของน้องมูนี่เดือลายดี ถ้าว่ามีอย่างต่อนี่มีคนขอซื้อเจ้าสิขายบ่หมู <laughs> ของผู้ใหญ่เพิ่นชื่อให้เนาะ อืมติดแล้วเพิ่นได้จังน้ำมุนในอยู่แล้วเจ้าคอยไปเคลียร์จูดมันเบิดแน่ เขียวขี้เหงื่อมาขวดดอกขวดน้ำพุ่นเนาะ สาเร่งสู่ชีวิตได้บัดนี้จักอีหยังเป็นอีหยังอันนี้ผ้าก็เป็นผ้าบัดนี้ อ๋อ
มื้อนี้เพิ่นบ่มีบ่นั่งเลยมื้อนี้ให้เพิ่นนั่งอยู่ข้างหน้า
บ่ ใส่เต็มเลย อืม
ก็มีว่าสิมัดไม้ใส่แหละให้เพิ่นอยู่อยู่ในกล้อง
อืม
แต่ที่ดินเขาตาเพิ่นก็เลยบ่มัด
อย่าไปเฮ็ดดุแบบนั้นเด้ หาเห็นบ่จูดน้องกายดุบ่วาบนะน้ำน้องโมบ่อยากจูดซื่อ อืม อ่ะบัดนี้ อย่าไปดงออกกระดาษเจ้าของถิ่มใช่ได้ <laughs> เนาะหามาแทบตายเห็นไฟลุกไปสิเก็บไปใส่เก็บไปใส่พอแห้งแล้วเนาะ อืม ไปตั้งแต่จังโมงมื้อนี่
ไปแต่หกโมง
ไปหกโมง
ดู
กลับมาจังโมง
กลับมาประมาณ สอง บ่ายโมง
กลับมาเมื่อกี้นี่บ่
ดู
ชวนกับเอื้อยนี่
เจ้าอยู่ทางหลัง
เอื้อยยืมหลังเจ้าบ่
ฮะ
จะมาก่อนเอื้อยบ่หรือ
เจ้าเจ้ามาก่อน
โอ้ แสดงว่าเจ้าไล่หลังเอื้อยมา อืมอืมอืม เนาะ ไปตั้งแต่หกโมงไปเก็บฮอดใส่
ในเมืองเวลาทางเสร็จอันหนึ่งบ่อนห้องหมอทหาร
อืม คือสองมัดนี่แล้วมัดหนึ่งฮอดบ่โล
ก็ฮอ
โลหนึ่งเท่าไหร่เพิ่นรับชื่อเดี๋ยวนี้
ยังบ่ฮู้ยังบ่ทันได้ถาม
อืมมีแต่ว่าเราได้เครื่องก่อน แล้วเราจังไง ได้ละลายแล้วจังเอาไปขายบาเดียว
แล้วก็ไปบอกให้เขามาเอา
ให้รถผู้เพิ่นไปรับซื้อกระดาษเห็นบ่ อืมเพิ่นมาเอาฮอดทีเลย อืม
เขาก็ขายผู้เขาเคยขายให้เราแหละ
แล้วสิมาเอาบ่อยู่พี่กะ
อยู่ในเมืองเราก็ยังไปซื้อ
อืมอืม อ่ะ อ้าขอให้พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้เพิ่นให้บ่โทรหรือว่าบ่โทรเพิ่นติดมาในกระดาษ
ติดมาตอนตอนตลาดก็ได้
โอ้คิดว่าน้องหมูแจกบ่โทรนะ
บ่
อืม
อันนี้ฮะคันไผอยากได้อีสังก็โทรไปหาเรา
อยากได้อีสัง
คันอยากได้เครื่องก่อสร้างนี่
โอ้คิดว่าไผอยากได้
เราขายเราขายเครื่องก่อสร้างนี่
อืมอืมคิดว่าไผอยากได้เงินก็โทรไปหาเรานะ
เป็น เป็นบล็อกเป็นดินจี
อยู่ไสนี่นะ
ทางเส้นอันหนึ่ง
คือเรารับส่ง
ดู
อืม เราเอาให้เจ้า
เราเก็บหาเราถิ่มเลยนะ
แต่ว่ามีประโยชน์กับทิมจุดด้วยนะผู้มันเนี่ยไฟกำลังลุกนะอ๋อโตนี่คือมีกองมีมันใช้บ่ได้นี่ก็เก็บไป จ้าเอสบายดี หายเลย เออตากมันแห้งหมูเออซ่อนไว้ เนาะ คือกระป๋องนี่ก็แยกไว้ต่างหาก ขายแต่กระป๋อง อืม เพื่อสิได้เงินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือสิได้หมูเอ้ยตัวทำมาหากินเองเฮานี่ เพื่อสิได้เงินมานี่กองกระดาษมันเปียกสินี่เจ้าก็บ่เก็บไว้นำหมูมัน น่ะกำลังลุกคักช้ำ คอยเคลียร์ไปมันจูดให้มันใหม่เบิดบัดนี่ กด อืม ฮะ อยู่แล้วบัดนี่ <laughs> ห้องกีกๆอยู่ เดี๋ยว เอฟ ซี ไปไอ้ตัวน้องน้ำมุนนี่แหละไปนำบ่ได้หายบ่ไปนำนะ เวลาเจ้าลงไปเก็บกระดาษได้อยู่ใส่ อยู่ ซอกหัน อืม โหลุกเลยตะปูนี่นะโมเจ้าบ่เก็บไว้แต่ห่างนี่ตะปูกับนอนนี่รถเจ้าได้สิเหยียบ
เผื่อเขาเผื่อเขาผุนแล้ว
หืม เกินน้องพุ่นน่ะหาเก็บใส่ถุงยางห่อยไว้น้องเอ้ย เวลามันชอดมานี่กันนี่นะแบบนี้เขาดีๆได้มูไว้นี่น็อตนี่นะ อ๋อ ได้เสียเงินย้อนได้น้องเอ้ย ไปจอดตีนยางเปลี่ยนยางในห้วยสี่ห้าสิบเดี๋ยวไปซื้อกินพอแล้วเนาะ อืม นี่ได้นะตาขยะคือมีอยู่ โอ้ ไฟกองขี้เหงื่อตัวนี้เบิดเอ้ยสิมีรางวัลให้ โม กองขี้เหงื่อนี่จะจุดกองขี้เหงื่อนี่เบิดมาแต่บ่มีอย่างนี้เอ้ยสิมีรางวัลให้ เห็นไรบ่ เอ้ยให้เวลามือหนึ่งได้บ่ หืม หืมคิวขวดยาง นี่ได้บ่แต่ว่าบ่แม่นว่าสิเบิดแต่ตอนนั้นได้ขวดน้ำมึงด้วยบ่ขี้ออกขี้เหงื่อแถบนี้ ฉันมาให้จูดใหม่น้ำกันเบิดไม่ตกตกตาเวลาลูกนอนเนี่ยเก็บเข่าเจพู อืม ลองเบิ่ง ดอกแซงหมกผ้าอ่ะเจ้าก็เอาใช้ให้มันลุก คือไม่ไหม้เจ้าก็ทิ่มไหม้ใส่น้ำพร้อมแกมน้ำกันมันจังไหม้คุมไปน้ำเลย ไหม้น้ำตีนอย่างเจ้าค่ะ อย่าอยู่ใกล้ร้ายตาขวดน้ำพวกใช้เป็นอะไร มันในฝาขวดน้ำนะลูกไหม ลูกก็ยังน้อยน้ำตาบอดให้ได้บ่มี <laughs> บ่มีคนเลี้ยงลูกเลย นี่ไหม้แบบนี้เจ้าบริษัทนี่ก็เก็บใส่น้ำมันลุก อืม ถ้ากองขี้เหงื่อตัวนี้เบิดเอ้ยสิมีรางวัลให้ จะเป็นยังยังบ่บอกตอนนี้ต้องมาเบิ่งก่อนมาผ่านเด้อบ่ผ่าน อืมไม่เขาลงคนเข็ดนะเก็บใส่มันลุก เนาะคือแบบนี้หางไม้หางตอกนี่พวกเจ้าหลังไร่นี่ไฟมันแห้งมันไม่มีฝนนี่เก็บใส่รถแล้วนี่ หางไม้แต่ว่านี่เก็บไว้นี่ อนาคตเพื่อ ใช่เนาะ แบบนี้ แบบนี้เจ้าก็เอานะมาตักเอานี่มาตักใส่แล้วก็ไปใส่กองขี้เหงื่อน้ำมัน แต่แต่ว่าตัวใดขวดเอ็มร้อยหรืออย่างไหนเจ้าเก็บแยกใส่กระสอบไปทิ่มของอื่น อืมขี้เหงื่อมัน เออบานนี้หมู ลูกเจ้าหลังไฟหนึ่งเข้าแล้ว เอ้ย ฮะสิหลังไฟบ่ มุน มุน นี่ขนมนี่มุน นี่กินนมไหมอ่ะ อ่าโถ มีไฟจากโมมันมีไฟบ่ โอ้ มาเอาลูกออกไป อืม อ่าไม่อ่ะตัวหน้าอันอันใหญ่ๆนะใส่รถค่ะ หืม นานพักใช่บ่นี่นะ เอาโก้ย
เรียกงอกเลย
จะเอาเจ้าไปแหกเชี่ยวก็ต้องเมนุ่งหมวยก่อนปลูกผักพอๆกัน
เด่น
ขิวยาง เวลาจูดอันขวดน้ำนี่ฝายอยู่ใกล้เด้อ เนี่ยน้ำน้ำหมอก็มี ขวดน้ำ กวบใบน้องไอ้เป็นหมอหมอเจ้าเองบ่นี่นะ
โดยคนซื้อมาให้
ฮันได้เพิ่นซื้อมาให้แต่ล่างนะกวบไว้เพื่อเฮามีหมองจอกหมองซีรีต้มแหละ เว้นเวลาสิใช้เดี๋ยวเฮาจังหา เนี่ยมันสิมัน อืมบาดนี้เอามือลูบเลย อืม <laughs>
เอาอย่างน้อยแหละ ไปหาฟืนเด็
อืม
ไปหาฟืนมามือดำๆมาแล้วก็ลูบขนาดตัวเสียเจ้าของ
อืม มีผู้ใหญ่เพิ่นขอมาเพิ่นว่าอยากให้น้องโมหันจุดขี้เหงื่อทั้งหลังบ้านแล้วก็ปลูกผัก ให้ลงด้วย <laughs> อาจารย์เจ้าเฮ็ดก็เอื้อยยอมน้ำเจ้าแล้ว <coughs> คือทางสีสีเฮาใช้มีประโยชน์เฮาก็ล้างกวบไว้ เนาะ อืม ไปไปจากมือเอ้ยสิค่ะบ่เบิ่งกองขี้เหงื่อนี่ค่ะว่ากองขี้เหงื่อนี่เบิดสิมีรางวัลให้ แล้วก็เก็บเบิดเด้อแถบนี้ อืม อันนี้คือบ่เอาไปชิดพุ่นโม ชิดกับผาพุ่น หามได้บ่ เอ้ยสิหามซอย เอ้ย <laughs> ยังตาย <laughs> มือเดียวเออชิดทีเออเอาเข้าอีก อืมกูเก็บกวบไว้นี่เชื่อตัวใดบ่ได้ใช้ก็เอาไปทิ่มรถนี่กระป๋องชีกระป๋องยังฮะ เสือใส่อยู่บ่นะ บางชีก็เข้าไปใต้พอ ลูกจำบโคม อืมนี่
อันนี้นะตอนตอนมีตอนมีรถของบ่มีเด้
เจ้า หืม
ช่วงมาตอนบ่มีรถนะป๊อบก็หลาย
รถไปใช้ใช่
ต้องเก็บไปหมด
อืม อ่าสาวเอ้ยเขามาเบิ่งหมูได้มีหยังมาฝากมื้อนี้ ถ้าว่าเจ้าจุดขี้เหงื่อกองนี่เบิดเอ้ยสิเข้ามาเดี๋ยวสิมีรางวัลให้น้ำมันนั่นพร้อม นั่งเค้กหามาถอกจะทำการพร้อม รางวัลนี่เบิ่งนำกัน โอ้ยหมูเอ้ยเอาลูกไปอาบน้ำไป มุน ป้ากลับก่อนเด้อ เด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นป้ามาป้าสิซื้อหนมมาฝากเด้อ บ๊ายบาย <laughs> อืม โอ้ยบาดนี้ม่วนเลยบาดนี้ ป้าป้าบาดนี้ จะขอตัวจบคลิปเมื่อก่อนยัง อะไร เฮ้ย <laughs> บ่สิญาติเนี่ยจับดิ่นอยู่ตะกี้เออไปจูจะขี้เหงื่อบาดนี้ อืม เข่งอะใส่บ่ได้ได้เข่งอะเนาะ เทบ่ได้เอ้ยกลับเลยนะหมู่เด้อ ป้าป้าเฮ็ดได้เด้อสิมีรางวัลให้ เนาะเบิ่งหวยพี่น้องเอ้ย คนเฮาต้องให้ความพยายามเฮ็ดก่อน มันว่าโอ้ เพิ่นเอา เข่งไปจูดไปขี้เหงื่อ ยัง เฮ้ย อะไรกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะทางสบุญก่อนที่จบคลิป ก็ต้องขอบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่ ก็สู่ๆสุคนที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณา แล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปของสบุญเนาะ โดย ฮะชีว่าอะไรก็บ่ได้เพื่อพี่น้องอ่ะน้องน้องโมนี่ ดีอีกอย่างหนึงดีแบบไร เวลาห้ามบอกนี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดได้บ่แม่นว่าบอกแล้วนั่งเพิ่มอยู่นำบ่แม่นเวลาห้ามบอกให้น้องเพิ่นเฮ็ดนี่น้องเพิ่นก็หานู่นหานี่จูดคือกัน แต่ว่าเพียงลำพังแม่ลูกอ่อนนี่เนาะลูกก็ยังน้อยๆนี่เอาลูกไปเก็บกระดาษตั้งแต่หกโมงเช้า หาสิกลับมา แต่ทางสิบุญก็แม่นว่าเขาข้างน้องโมดอกเนาะก็น้องเพิ่นก็ ถือว่าเฮ็ดได้ทำนี่ก็คือว่าโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า เฮาก็ที่เฮาเข้ามานี่เฮาเข้ามาย้อนหยัง ย้อนบอกให้น้องเพิ่น มีผู้รักผู้ใหญ่ซอยด้วยก็อยากให้ น้องเพิ่น เฮ็ดเฮือนซ่านให้สะอาดสะอ้านแล้วก็จูดขี้หยกขี้เหงื่อไว้พี่น้องเอ้ยแต่บางที่อะผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านแล้ว ถ้าว่าเฮามาได้เฮาเห็นขี้เหงื่อเฮาก็บ่บอกบ่บ่กล่าวน้องเพิ่นก็คิดว่าเออเฮาคือสิบ่เว้าบ่หยังมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะเฮาต้องบอกนำแน่ไว้พี่น้องเอ้ย โดยบางครั้งอะสมมุติอาจสิบอกลายก็ขอขอโทษขออภัยได้เนาะ แต่ว่ามันอดบ่ได้เนาะอยากให้น้องเพิ่นทำความสะอาดอยู่หั่นมันตั้งแต่เมื่อขึ้นบ้านพูมาเท่าใดก็แบบนั้นเนาะ ว่าจูดมันก็มาอยู่ลุกบวับขึ้นเนาะ โดย อ่ะก่อนอื่นเพื่อนพี่น้องผิดพลาดประการใดขอขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุสุสุคนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดี